อ่ะอันต่อไปฮะอยากได้คำปรึกษาครับผมไปซื้อบริการมาครับพ่ามึง โอ้ สวัสดีวัยรุ่นทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับผมไอ้ยิ้มหัวล้าน <laughs> วันนี้อยู่กับผม F Pongpitak ครับผมอ่า แล้ววันนี้นะครับผมเราก็อยู่กันในรายการมันเป็นรายการเมื่อวานเป็นช่วงพิเศษนี่เออเอาเถอะคุณผู้ชมก็คือผมมีหนึ่งอย่างที่อยากจะบอกนะฮะก็คือว่ามีน้องๆหลายคนนะครับผมทักมาบอกว่าเฮ้ยช่วงนี้พี่เอฟไม่ค่อยคุยกับคุณผู้ชมเลยนู่นนี่นั่นเลยคิดถึงพี่เอฟตอนตอบแชทจังเลยคุณผู้ชมน่าจะได้เห็นสิ่งที่ผมทำงานอยู่ทุกวันนี้นะเห็นใต้ตากูไหมเห็นรอยดำกูไหมกูต้องระบายมึงดูไหมอะไรผมกูเนี่ย <laughs> นะฮะก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมเราก็จะเข้าไปดูนะฮะใน Messenger นะครับผมในแฟนเพจนะครับว่ามีน้องๆคนไหนเขาส่งอะไรมาบ้างนะครับเพราะว่าช่วงนี้ยอมรับเลยว่าแทบไม่ได้อ่านไม่ได้ตอบอะไรของใครเลยน้อยมากแบบอาทิตย์หนึ่งจะเข้าไปดูสักครั้งหนึ่งเนี่ยเพราะว่าโหเวลานอนผมยังไม่มีเลยคุณผู้ชมแต่วันนี้เราจัดให้แล้วนะไม่น้อยใจกันนะโอเอโอเอก้องแกงก้องแกงกันนะคุณผู้ชมงั้นเดี๋ยวเราก่อนที่จะไปเข้าคลิปนี้ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปมาเราด้วยเดี๋ยวเราไปตอบแชทกันดีกว่าครับผมคิดถึงน้องๆแล้วอ่ะไปหาน้องๆดีกว่า
Hello? Yes?
โอเคคุณผู้ชมมาเดี๋ยวเรามาดูซิว่าแชทเนี่ยมีอะไรให้เราดูกันบ้างเริ่มจากใน Facebook ส่วนตัวผมเลยละกันอินทิดาทองแก้วพี่เอฟคะสวัสดีค่ะหนูเป็นแฟนคลับพี่นะคะเอ่อพี่เอฟโอโอเคโอ้น้องน่ารักจังเลยดูจากรูปแล้วขอบคุณมากนะคะอ่าส่งหัวใจไปดวงหนึ่งโอ้น้องน่ารักพิมพ์มาหาผมอย่างเงี้ยน่ารักน่ารักผมแบบอยากตอบกลับมากเลยผมรู้สึกว่าเออมันมันไม่ได้กวนส้นตีนหรือมันไม่ได้แบบว่ากูอยากให้มึงตอบแบบมึงไม่ตอบกูด่าอะไรเงี้ยเออคุณผู้ชมนึกภาพไหมอ่ะเดี๋ยวไปดูคนต่อไปเลยนะคุณผู้ชมน้องเอฟที่ติดตามมาจากหลอนสุปดาพี่เสนอเรื่องให้ทำเกี่ยวเรื่องนี้เรื่องศาสนาวูดูผมได้ฟังเรื่องราวการประกอบพิธีน่าสนใจอยากรู้ว่าในตอนนี้มีพิธีเรื่องนี้จริงไหมหรือมีทริคอะไรที่น่าสนใจโอ้แล้วก็มีการส่งคลิปมาด้วยไหนดูซิน้องก็ส่งอะไรมา โอ้ โอ้อันนี้น่าจะเป็น feel คล้ายๆกันเชิดสิงโตปะ โอ้โห เอาคนหมุนข้างในต้องปวดหัวมั่งแหละ <laughs> นอกจากเรื่องศาสนาแล้วยังมีอีกเรื่องหนึ่งครับมารีลาโวตำนานแม่มดบูดูน่าสนใจที่พิมพ์มาทั้งหมดไม่ต้องชี้แนะนะครับแต่เคารพอย่างนำเสนอเพื่อให้ถ่ายทอดออกมาในฉบับหลอนสืบดาครับหากแบ่งได้อย่าให้แบ่งสองเรื่องจะแจ๋วมากเลยครับขอบคุณที่เข้ามารับฟังครับโอเคเดี๋ยวพี่จะลองหาข้อมูลดูนะถ้าทำได้จะทำนะครับเอ้ยจริงๆอย่างนี้ผมว่าน่าจะเอาไปทำเป็นแบบว่าอ่านักสืบเอฟมากกว่านะผมว่าน่าจะน่าจะ work กว่าอ่ะคนต่อไปพี่เอฟครับสุสานในปารีสพี่เอฟเคยทำหรือยังครับและเข้า Netflix แล้วจากสถานที่จริงมีคนตายมากกว่าหกล้านศพเฮ้ย จริงเหรอแฟนพันธุ์แท้หนังสยองขวัญโอ้โหไอเพจนี้แม่งติดสิบแปดบวกอ่ะแม่งแบบน่ากลัวโอ้ โหคุณผู้ชมแต่เนี้ยน่าสนใจแต่ว่าผมไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่าเพราะว่าหลอนสุดา อี พี หนึ่งที่ผมทำเกี่ยวกับเรื่องของภูเขายัดล้ออะที่มันมีเอ่อคนเสียชีวิตแบบเรื่องของสเก็ตหิมะอันนั้นก็ติดเหลืองเว้ยผมทำไม่ได้คุณผู้ชมก็เดี๋ยวผมพิจารณาอีกทีนึงนะฮะอ่ะคนต่อไปอันนี้อะไรโอ้โหส่งมาเยอะมากเลยสิบสองเรื่องราววิทยาศาสตร์ไม่สามารถตอบได้สิบตำนานโอ้โหน้องโอ้โหน้องก็ส่งมาเยอะมากโอเคเดี๋ยวอันนี้กูจัดให้มึงแบบหนอๆเลยโอ้โห พิมพ์ขอบคุณกันเลยขอบคุณมากขอบคุณมากครับเดี๋ยวจัดให้เบยขอบคุณนะฮะที่ส่งมาอย่างนี้เดี๋ยวผมจะลองกดเข้าไปดูก็เดี๋ยวอัดคลิปเลยท่านน่าสนใจเดี๋ยวผมส่งให้เด็กตัดเลยครับผมพี่เอฟครับวันนี้วันเกิดผมถ้าเป็นไปได้อวยพรหน่อยครับจะเป็นของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับปีนี้เลยโอ้โหสามกุมภาไอ้สัสเอ้ยพี่ขอโทษไอ้เชยกูกูหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลยวะไม่ได้วะไม่ได้วะคุณผู้ชมผมผมรู้สึกผิดว่ะผมอยากตอบน้องๆหนูๆทุกคนเลยนะฮะผมถือว่านี่เป็นการขอโทษแล้วกันเดี๋ยวอัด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 แม่งอย่างนี้เลยนะโอเคหนุ่มน้อย happy birthday ย้อนหลังนะพี่ขอโทษที่พี่เพิ่งมาเห็นแชทนะลูกวันที่สามกุมภานะก็ขอให้น้องมีความสุขย้อนหลังแล้วกันปีนี้ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะตั้งใจเรียนนะครับแล้วก็อยากทำอะไรก็ขอให้ทำได้สมใจหวังแล้วกันนะไม่พิมพ์ตอบมาอัดคลิปไปเลยสู้ๆอ่า นี่คุณผู้ชมผมส่งจริงๆนะเห็นอย่างเงี้ยผมมาใส่ใจคนดูนะเว้ยไม่ใช่ผมไม่ใส่ใจแต่ช่วงนี้งานเยอะจริงๆนะขอบคุณมากขอบคุณมากประมาณนี้นะครับก็ใน Facebook ก่อนละกันนะเดี๋ยวแชทอื่นเดี๋ยวผมจะไปไล่ตอบเท่าที่ผมทำได้ละกันเราลองไปดูในแฟนเพจหน่อยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างผมไม่คิดว่าผมดังนะเว้ยผมก็คือคนธรรมดาที่แบบเออทำคลิปลงช่อง YouTube ทั่วไปไม่ได้วิเศษวิโสอะไรนะครับฉะนั้นแล้วเราเป็นเพื่อนกันได้นะคุณผู้ชมอ่ะมาดูอันแรกเลยคุณซันไซพี่เอฟหวัดไม่ดีครับ <laughs> อะไรวะ โอเคผมทำช่อง TikTok นะครับงานรูปครับผมกำลังวาดรูปพี่เอฟอยู่รอดูนะครับแล้วเสียง อะไรอ่ะ
โปรโมทให้ด้วยนะครับ
เอ้ยน่ารักจังเลยดูหนูเป็นเด็กที่แบบน่ารักเออขอบคุณมากนะได้ออกคลิปแล้วนะลูกอ๋อ เอาคนต่อไปเออน้องอีเมลโอ้โหพี่เอฟค่ะหนูมีเรื่องจะมาเล่าหลอนให้ฟังว่าเป็น เอฟ ซี นะคะอยากจะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องหลอนมีสามเรื่องเลยกันขอแนะนำตัวก่อนหนูชื่อเด็กหญิงมุกแสงดาชูเนตรค่ะอายุสิบปีจะสิบเอ็ดปีแล้วโอ้โหหนูเด็กมากเลยนะลูกอ่าหนูขอบอกหัวข้อนะคะข้อหนึ่งพ่อแม่ลูกข้อสองเดินอยู่รอบๆข้อสามผีมองที่บันไดยังไงฝากด้วยนะคะถ้าไม่รบกวนจะเอาหนูลงช่องด้วยนะคะอยากดังกูชอบคนตรงๆอย่างนี้เอาไปเลยเม้นนี้ไอสัตว์แม่งกดอีโมติคอนไม่ได้ด้วย <laughs> รับประกันความหลอนค่ะแล้วก็มีการแชร์เรื่องคร่าวๆมาโอเค เดี๋ยวยังไง เอฟ จะติดต่อกลับไปนะครับไอ้ผมชอบอย่างงี้ผมชอบอย่างงี้ตรงๆไม่มีปัญหาได้อยู่โอเคคนต่อไปฮะคุณนุกซี่พีเอฟครับมีเรื่องจะเล่าให้ฟังระหว่างบวชครับขอรายละเอียดคร่าวๆจ้าอ่าขอรายละเอียดคร่าวๆจ้าอ่ะคนต่อไปฮะคุณชายเอ๋อู้ เจ็ดโดเอ้ยผมชอบอย่างนี้ผมชอบอย่างนี้ไอ้ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผมติดต่อกลับไปเดี๋ยวทรงนี้เดี๋ยวผมติดต่อกลับไปแน่นอนรอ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 นะรอรอสะดวกใช่ไหมครับมีประสบการณ์หลอนๆครับอย่าออกสัก อี พี ผีทวงของกลับมารับดวงวิญญาณครับถ้าเกิดเรื่องมาเกิดหัวข้อมาอย่างเงี้ยผมมาติดต่อกลับไปแน่เดี๋ยวเจอกันคุณผู้ชมเฮ้ยคุณส่งขอเรื่องผีเยอะมากพี่เอฟทำเรื่องเกี่ยวกับลายเส้นนาคาที่เปรูหน่อยครับไม่ค่อยมีใครทำลายเส้นนาคาคืออะไรวะลาย เส้นนาคาอ๋อ โอเคอันนี้อาจจะต้องไปทำเป็นเรื่องของอนักสืบ F เดี๋ยวว่ากันนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเก็บเรื่องนี้ไว้ทำนักสืบดีกว่าติ๊กดาวไว้ก่อนนักสืบ F นะ เราติ๊กไว้ก่อนเราติ๊กไว้ก่อนโอเคเดี๋ยวพี่ไปหาข้อมูลมาเด้ออ่าตอบตอบตอบน้องกันสี อะไรเอ่ยอ๋อ โอ้น่ารักจังเลยขอบคุณมากนะครับเอ้ยผมชื่นใจอะเวลาเจอใครทำ fan art ให้ผมชื่นใจมากเลยอะขอบคุณมากนะ ชอบเวลาเห็นใครทำ fan art ให้นะครับน้องๆสมัยนี้วาดรูปเก่งมากอ่ะอันต่อไปฮะอยากได้คำปรึกษาครับผมไปซื้อบริการมาครับพ่ามึง โอ้ย ไอสัตว์เอ้ยกูกูสลัดค่าเจ้าชายย่ารัชดาออกไปแล้วนะ อ่ะว่ามาหนุ่มการให้คำปรึกษาเรื่องเพศสัมพันธ์กับวัยรุ่นเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญในสังคมไทยนะคุณผู้ชมคือเรื่องนี้หลายๆคนอาจจะมองว่ามันทะลึ่งมันแบบไอ้ชี้ช่องทางหรือเปล่าอ่ะกูถามจริงเดี๋ยวนี้แม่งชักว่าวกันตั้งแต่แปดเก้าขวบยอมรับได้แล้วว่าโลกมันเปลี่ยนแปลงเราไม่สามารถควบคุมสิ่งเหล่านี้ได้เราไม่สามารถควบคุมความอยากรู้อยากเห็นของเด็กได้เราปิดกั้นไม่ได้เว้ยต่อให้พวกมึงบล็อก Pornhub ไปกูก็ดูเว็บอื่นได้อันนี้คือการยกตัวอย่างไม่ได้แซะใครนะฮะฉะนั้นแล้วนะครับผมเรื่องเพศสัมพันธ์นะครับเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากเราไม่ควรปิดกั้นเพราะถ้ายิ่งปิดกั้นเด็กจะยิ่งอยากรู้งั้นเราเสนอไปเลยและเราสอนให้เขารู้ไปเลยครับว่าอะไรควรอะไรไม่ควรและควรป้องกันเป็นอย่างดีที่สุดครับผมอ่าโอเคทอมมี่สุภัตตาอยากให้ทำเรื่องเกี่ยวกับคัมภีร์มรกตครับปริศนาคัมภีร์มรกตคืออะไรเอ่ยคัมภีร์ สามหมื่นหกพัน ปี ว้าวเฮ้ยอันนี้น่าสนใจอันนี้น่าสนใจจัดไปเออเฮ้ยผมชอบน้องๆที่แบบว่าสนับสนุนผมอย่างนี้ผมจัดให้เลยคุณผู้ชมอ่ะต่อไปฮะพี่เอฟครับไม่มีอะไรจะทำครับ โอ้ ทำ intro ให้ด้วยคายมาสเตอร์ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับผมพี่เอฟครับทำเรื่องนี้หน่อยได้ไหมครับคมชัดลึกสิบเก้าเมษายนสองห้าเจ็ดช็อกโลกคำสารภาพกัปตันเรือเหตุเซวอลล่มเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเรื่องนี้คุ้นๆนะ เหมือนเหมือนเหมือนจะเป็นเรือล่มที่ที่เกาหลีป่าวะไม่ไม่แน่ใจไม่แน่ใจใช่หรือเปล่าผมลองไปหาข้อมูลดูนะเดี๋ยวเอฟลองไปหาข้อมูลดูนะโอ้แต่เอาจริงส่วนใหญ่หลังๆมาคนแบบน่ารักขึ้นเยอะนะคนปั่นประสาทไม่ค่อยมีส่วนใหญ่แบบเออจะให้ไปทำเรื่องนู้นทำเรื่องนี้อะไรอย่างนี้นะครับพี่เอฟครับสวัสดีครับพอดีหนูติดตามพี่และได้ดูคลิปพี่เจอคลิปอาถรรพ์เขาคิชกูฏช่วงต้นคลิปบอกว่าใครที่อยากขายประกันหนูมีตัวแทนนะคะถ้ายังมีตัวแทนดูแลฝากพิจารณาด้วยค่ะ เอฟ ซี ค่ะโอ้ ขอบคุณมากนะครับน่ารักจังคือคุณผู้ชมรู้ไหมไอ้คลิปเขาคิชกูดอะที่ผมทำหลอนสุดาคือผมมาพูดลอยๆไปนะเว้ยว่าเออผมผมอยากได้แบบเออสปอนเกี่ยวกับอ่าการทำประกันชีวิตอะไอ้เชี่ยเว้ยไทยประกันชีวิตติดต่อมาสามราย <laughs> ขอบคุณมากขอบคุณมากทุกคนคือจริงๆกับผมมาทำประกันชีวิตอยู่แล้วนะครับแต่ว่าคือผมก็พูดไปงั้นแหละแต่ถามว่าอยากทำเพิ่มไหมก็อยากทำเพิ่มแต่คือกูไม่มีตังค์จ่ายแล้วอะนะคุณผู้ชมอันนี้ก็สุดแล้วนะครับขอบคุณมากนะครับทุกคนที่ให้ความร่วมมือแล้วก็ขอบคุณมากที่แนะนำสิ่งดีๆมานะครับขอบคุณคุณฝ้ายพลอยนามาสด้วยนะครับผมคุณชนาธรฝากเรื่องไอ้เจ้าโค้ดด้วยครับเฮ้ยเรื่องนี้ก็แปลกเหมือนกันนะผมผมอยากรู้มันคือเรื่องอะไรเห็นคนขอมาเยอะมากเลยนะเดี๋ยวผมลองไปหาข้อมูลก่อนแล้วกันนะเออเรื่องเรื่อง Angel Code นี่ก็น่าสนใจนะครับสวัสดีครับผมเป็นนักศึกษามหาลัยศรีปทุมหาที่ฝึกงานอยู่ไม่ทราบว่าพี่รับเพิ่มไหมครับโอ้โห จริงๆกับผมอยากทำเป็น production อยากทำเป็นแบบอะไรอย่างนี้นะแต่โอ้โหผมผมยังไม่สะดวกจริงๆว่ะนะฮะขอโทษนะ ไม่สะดวกรับเลยคือถ้าเกิดเป็นสมัยก่อนที่แบบว่าผมทำรายการเยอะๆอย่างเงี้ยเออผมก็ยังไอ้นี่อยู่นะแต่ช่วงนี้คือถ้าคุณผู้ชมเห็นผมจะทำเกี่ยวกับรายการแบบหาข้อมูลเจาะข้อมูล reaction หน้ากล้องอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เพราะว่าเวลาการทำงานผมมันน้อยลงแล้วก็ผมไม่ได้มีพื้นที่ในการทำรายการอะไรเยอะขนาดนั้นแล้วนะครับก็จริงๆอยากจะออกไปทำ vlog ข้างนอกดูแต่ล่าสุดทำไปคลิปหนึ่งไม่รู้คุณผู้ชมจะอยากดูหรือเปล่าแต่ อ่ะเดี๋ยวลองตัดดูนะครับถ้าเกิดชอบก็ฝากแชร์ฝากอะไรด้วยนะคุณผู้ชมอะไรครับเนี่ยสิริวัฒน์พี่เอฟทำไรตอบหน่อยโอ้ตั้งแต่เดือนแปดอุ้ยเฮียมึงมึงพยายามมากนี่มึงพยายามมากี่เดือนแล้ววะเนี่ยจะฟ้องสอสอสงสารผมหน่อยอะไรมึงต้องการอะไรอยากดังอ๋อโอเคโอเคอ่ามึงพูดอะไร
ตอบทีละพี่รอมานานสามปีเมื่อไรจะตอบ
<laughs> กูชอบอ่ะ อ่ามีอะไรกัน
รอมานานแล้วนะพี่ เมื่อไรจะตอบผมรอมาห้าร้อยปีสงสัยพี่เอฟยังเป็นสเปิร์ม
ไอ้รอมาห้าร้อยปีไม่ใช่กูเป็นสเปิร์มพ่อกูก็เป็นสเปิร์มทวดกูก็เป็นสเปิร์มไอ้เอาเอาส่งภาพมาด้วยโอ้โหพ่อหนุ่มหน้ามนคนหลายใจ <laughs> โอ้พี่พี่มาตอบเลยลูกอ่ะอ่ะโอ้โหผมจะฟ้องรัฐบาลตอบหน่อยอ่ะโอ้โหอ่ะเดี๋ยวลองฟังให้จบก่อนน้องส่งอะไรไปอีกวะ
สวัสดีพี่เอฟ ถ้าพี่ไม่ตอบผมจะฟ้องสอสอ พรรคสงสารผมด้วย
อะไรครับเนี่ย
พี่เอฟอยู่จังหวัดอะไรครับผม ผมจะได้ไปหาผมจะไปยึดบ้านพี่แล้วก็เอานิวเคลียร์ยัดบ้านพี่ให้พี่ตายเลย
<laughs> กูอยู่ไหนเนี่ย โอเค อุ้ย น้องต่อยมือถือทำไม ไอ้สัสโอ๊ยนี่ยังอยู่ในยุคต่อยมือถือนี่เหรอ
ว้าว
ไอ้เหี้ยกูเจออะไรอย่างงี้กูมันเดินกันนะ
อย่าลืมกดติดตามให้พี่เอฟ Pongpitak ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์และกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่เอฟ ถ้ามีคลิปอัปโหลดมาใหม่พี่เอฟเขาจะได้แสดงคลิปแห่งเทพเจ้าที่โชว์กล้ามดาบ
อะไรอยู่วะเนี่ย มันมันต้องรู้แหละว่ากูจะต้องมาเปิดแชทมันแน่เลยกูดูส่งกันอะตอบแล้วนะ อีอี น้องมันคงดีใจแหละ <laughs> โอเคโอ้ก็ก็ขอบคุณมากที่ส่งมานะลูกก็พี่ก็แอบกลัวๆหนูอยู่นิดนึงแต่ก็ขอบคุณที่ส่งมาละกันขอโทษนะที่พี่ไม่ได้ตอบนะก็ขอบคุณทุกคนมากที่ส่งมาไม่ว่าจะเป็นคนที่อยากให้ผมทำคลิปนู้นคลิปนี้นะกำลังใจที่ส่งมาแฟนอาร์ตหรืออะไรก็แล้วแต่นะผมก็สัญญาว่าจะพยายามผลิตคอนเทนต์ดีๆแล้วก็พัฒนาคอนเทนต์ไปเรื่อยจะพยายามออกไปข้างนอกให้มากขึ้นแล้วก็ทำต่อไปแบบไม่หยุดหย่อนนะครับเราจะสู้ไปด้วยกันเราไม่แพ้เราชนะแต่ไม่เอาลุงตู่นะฮะ <laughs> โอเคว่าถ้าเกิดท่านที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้บ้านคลิปใหม่เราด้วยครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าวันนี้ไปละบ๊ายบาย see you again.